สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบสอง บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ หก บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบสอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบสอง บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ แปด บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สอง ร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท บวบหอมกิโลกรัมละ สิบหก บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ชะอมกำละ สิบสอง บาท ดอกแคกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบ บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ สิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สิบห้า บาท มะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สี่ บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ สิบห้า บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบหก บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสะเด็ดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ยอดผักปรางกิโลกรัมละ เจ็ด บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ สิบหก บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ สองจุดสอง บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สี่จุดสอง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ หกจุดหก บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สอง ร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท หน่อไม้ไผ่ดองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาท เบือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง สี่ร้อย บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ ยี่สิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สามสิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ ห้าสิบ บาท จบการรายงานสรุปราคาผัก ครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับ ย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับผม นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือน ต้นเดือน เมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับ โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ สถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็ร้อยเกือบสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ น่าจะสูงถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้ว พอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลด ลงไปนะครับนะครับโดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามสิบ บาท นะครับต่อกิโลกรัม ไปเริ่มปรับขึ้นอีก ประมาณเดือน สิงหาคมนะครับ อ่าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อ่าแล้วก็ไปสูงสุดนะครับ ไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลง นะครับ ไปสู่ สภาวะปกตินะครับ ก็คือประมาณ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับ สรุปก็คือนะครับ ราคาผักชีไทย อาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลง นะครับ แล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือน สิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึง สองร้อย กว่าบาทเลยนะครับ ต่อกิโลกรัม นะครับ นี่คือสถิติ เมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็ ลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า จะทำยังไงให้ มีผักชีไทยนะครับออก ในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาพ สภาวะ อากาศนะครับ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ วันหนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับ ต้อง ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ บางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับ ก็จะทำให้ ต้นทุนนั้นสูงขึ้น นะครับ ก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ